สวัสดีค่ะลูกค้านักลงทุนทุกท่าน สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการแก้ไขเส้น Order Line ไม่ขึ้นที่กราฟ หรือเส้นแสดงออเดอร์ไม่ขึ้นที่กราฟกันค่ะ สำหรับลูกค้าที่ส่งออเดอร์แล้วปรากฏเส้นแสดงออเดอร์ตามภาพหน้าจอนี้ แปลว่าเป็นปกติค่ะ แต่หากลูกค้าท่านใดที่ส่งออเดอร์แล้วไม่ปรากฏเส้นแสดงออเดอร์ขึ้นที่กราฟ ให้ลูกค้าแก้ไขดังต่อไปนี้ค่ะ ไปที่แถบ Tool ด้านบนโปรแกรม เลือก Option จากนั้นเลือก Chart แล้วทำการคลิกเครื่องหมายถูกหน้าช่องตามหัวข้อต่อไปนี้นะคะ จากนั้นกดโอเคค่ะ เส้นแสดงออเดอร์ที่หายไปจะปรากฏขึ้นที่กราฟของลูกค้าแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ